ฉันเล่นเนี่ย โอ้ยหอม
อันนี้เป็นสวนบักพริก พาเด็กน้อยมาเบิ่งบักพริก คุณครูเหรอว่าอยากเบิ่ง เยอะมาก อยู่แถวโรงเรียนค่ะ สวย มาเบิ่งบักเขือลูกบักเขือ
เหยียบจน
นี่ นี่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 
แดงใจมา
เห็นไหมคะ
ว้าว
มะเขือ
แดงนี่ด้วยค่ะ
นี่
กำลังสีซุปด้วยนะ มันซุป
นี่นี่มะเขือ ใส่ตำบักหุ่งอ่ะ
บอสคู่ขอมึงก่อนอันที่น้องกับมี่ไหมคะ
เออ มันหลายโพด
นี่ทางแดงค่ะ
เพิ่นเก็บบ่ทัน
ฟ้าแดง
มาดูอันนี้ อันนี้อะไร นี่ไหมนี่ไหม บักหยังเอา
คุณครูค่ะ
เบี้ยบักพริกคือกันลูกเบี้ยบักพริก
ครับกินมัดเล่นต้นกินมัดครับ
เออมัน ไหน
อันนี้เป็นดาวครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นดาวครับ
อันนี้อะไรนะ
ต้นกินมัดครับ
เออ เหมือนคริสต์มาส แล้วก็มีดาวอยู่หัวมันเนาะ
ครับนี่ก็มี
จินตนาการ จินตนาการล้ำเลิศ
ต้นมะ
โอ้ สวย อันนี้ สวน ของผู้ปกครองอยู่ข้างโรงเรียนค่ะ นี่โรงเรียน โรงเรียนเฮา พาเด็กน้อยย่างมาเบิ่ง งามค่ะสวน อะไรนะ
ลำดอกค่ะ มันมี ดอกเหลืองนะครับ ลำดอก
เดี๋ยวคุณครูดูซิมันกระลำดอกบ่ล่ะลูก
ค่ะโคตรใหญ่เลยค่ะ
ป้าดโคตรใหญ่ว่าซั่นแสดงว่าใหญ่อีหลี บักพริกเพิ่น
มีตีเธอว่าอันใหญ่ๆใหญ่ๆโคตรใหญ่วะเจ๊ กระหล่ำดอกใช่ไหมลูกนี่เห็นไหมคะนี่ มีกระหล่ำดอกเปรียบเทียบกับตัวพวกหนูใหญ่ใหญ่ ค่ะ เอาไปเฮ้าเมื่อบ้านเฮ้า ฝนก็ตก ฝนก็ตก ค่ะ อ๋อตักแมลงเหรอคะ อ่ะไปข้ามไปลูกข้ามไประวังก้าวระวังค่ะ ปากคาบที่ดิน ระวังอย่าดันกันเด้อไปกลับไปทางเดิมนะลูกนะ เอาทีละคนค่ะคุณจ๋าค่ะยังเหียน เอาทีละคนค่ะเป้ ไปเดินไปเลยค่ะ
นี่เป็นดอกมันค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือ บักเขือพวงเนาะ
ค่ะ
อ๋อคุณปูเพิ่งเห็นต้นมันนะเนี่ย
อย่าเด็ดอย่าเด็ดอย่าเด็ด
ไหนดูลูก
ดอกไง
ต้นมะเขือพวง
แต่ ลูก โคตรน้อย คือองุ่น อันนี้เป็นพวงๆเลยนี่คือมันเป็นบักแข้ง
องุ่นน้อย
กับบักแข้งนั่นแหละค่ะ อันภาษากลางก็ว่าบักเขือพวงเนาะบ้านเฮาเอิ้นบักแข้งมาลูก
เอา แต่ว่านี้ท